สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะพี่พี่คะวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ ราคาจะเปิดอยู่ที่ สองร้อย มีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะพี่ๆคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า นะคะพี่ๆคะน้องฝากช่องทางการติดต่อกันไว้ด้วยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ หรือพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ ไอ ดี ไลน์เป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆคะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะพี่ๆคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขออนุญาตซูมนะ พี่ๆจะได้รับชมภาพกันแบบชัดๆนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่ๆคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆแบบนี้ไปให้กันเลยนะ นี่สวยๆกันนะคะพี่ๆคะลองรับชมและพิจารณากันดูได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งขออนุญาตไปรายการที่สองนะคะรายการที่สองจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อผานนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูได้นะ จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำหนาๆสวยๆแบบนี้ไปให้นะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สองรายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะ จะเป็นนกสาลิกาคู่นะพี่ๆค่ะเลี่ยมคู่มาพร้อมกับตะกรุดทองแบบนี้นะ จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ น้องขออนุญาตไปรายการที่สี่นะ จะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆค่ะ จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันนะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อวิหารนะพี่ๆ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้นะ ลองรับชมและพิจารณากันดูได้นะคะ สวยๆกันไปเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ จะเป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์กนกข้างเป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานเขาน่าจะฝังตะกรุดมาให้ด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดเนาะจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเนาะ เป็นเหรียญอาปากานะพี่ๆขานี่ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้เนาะ เป็นพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะพี่ๆ ลองรับชมและพิจารณากันดู สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดเนาะ จะเป็น เหรียญอาปาก้าหลวงพ่อกวยวัดโคจิตารามนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆลองรับชมกันดูได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะนี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้นะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็กราบขออภัยกันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะจ๊ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนี่นั้นอันนี้สวยๆกันไปเลยนะพี่ๆจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบน้องขออนุญาตไปรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่ๆค่ะนี่สวยๆแบบนี้ด้านหลังก็จะประทับยันประทับโค้ดไว้ให้แบบนี้กันนะอ่าอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกด้วยนะพี่ๆค่ะได้ไปก็คือได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเนาะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะจะเป็น เครื่องรางจิ้งจกน่าจะเป็น ไม้แกะนะพี่ๆขาน้องไม่แน่ใจนะอันนี้ลองรับชมและพิจารณากันดูนะแต่จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆสวยๆแบบนี้ไปให้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆขานี่สวยๆกันไปเลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆขาจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปนะจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะพี่ๆค่ะนี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้ไปให้ด้วยนะได้ไปคือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะพี่ๆค่ะสองร้อยทุกองค์ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกปลายทางเพิ่มอีกห้าสิบนะพี่ๆค่ะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะน้องจะส่งให้ฟรีกันไปเลยนะพี่ๆค่ะอ่ะลองรับชมและพิจารณากันดูได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะจะเป็นเหรียญ เหรียญเปียกทองหลวงพ่อหันวัดบางปลาลานะพี่ๆขานี่สวยๆกันไปเลยเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้ไปให้นะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการกันเนาะเป็นพศสองห้าสามหกรุ่นสองนะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะน้องขออนุญาตไปรายการที่สิบหกนะพี่ๆขารายการที่สิบหกนะจะเป็น เหรียญเปียกทองหลวงพ่อเงินนะพี่ๆขานี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดอีกเช่นเคยเนาะจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกสวยๆแบบนี้ไปให้เนาะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะจะเป็น พระกิ่งปวเรศนะพี่ๆขานี่สวยๆแบบนี้นะลองรับชมและพิจารณากันดูเป็นพระกิ่งปวเรศของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่ๆค่ะสวยๆกันนะใต้ฐานก็เขาจะมีรอยตัดแบบนี้นะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูเนาะน้องไม่แน่ใจว่าเป็นอักษรอะไรนะพี่ๆลองรับชมกันดูได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นพระขุนแผนพายกุมารนะพี่ๆค่ะด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตาแบบนี้เนาะสวยๆกันไปเลยนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดน้องขออนุญาตไปรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็น เครื่องรางงบน้ำอ้อยนะพี่ๆนี่ลองรับชมกันดูสวยๆแบบนี้นะ อ่าเครื่องรางงบน้ำอ้อยนะพี่ๆขาอยู่ในงาน เลี่ยมกรอบแบบข้างๆเหรียญแบบนี้ไปให้นะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะเป็นเหรียญอายุยืนนะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ศรีนะเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆขานี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เนาะลองรับชมและพิจารณาดูกันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญรอห้านะพี่ๆขานี่ลองรับชมกันดูด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนแบบนี้เนาะสวยๆกันนะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้นะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าสามแปดนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการด้านหลังก็จะเป็นกรมตำรวจนะพี่ๆขานี่สวยๆกันนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นพระเปิมนะพี่พี่ขานี่เป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้ลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ด้านหลังก็จะฝังตะกรุดไว้ให้แบบนี้นะพี่พี่ขาสวยๆกันไปเลยเนาะจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยนะพี่พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะพี่พี่ขานี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ของหลวงปู่หมุนนะพี่พี่ขาสวยๆกันไปเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะพี่พี่ขานี่รูปหล่อสวยๆกันเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็กราบขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะ สองร้อยทุกองค์ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะพี่ๆค่ะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีกันไปเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกเนาะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่ๆลองรับชมกันดูเหรียญเขาสวยเหรียญเขาคมเหรียญเขาชัดแบบนี้นะพี่ๆค่ะเป็นปีสองสี่แปดสี่นะนี่ด้านหลังก็จะประทับยันไว้ให้แบบนี้นะจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำไปให้ด้วยนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้พี่ๆลองรับชมกันดูเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะพี่ๆค่ะสวยๆกันไปเลยเนาะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็กราบขออภัยกันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เครื่องนะพี่ๆขานี่สวยๆกันเลยเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้นะลองรับชมและพิจารณากันดูเป็นปีสองห้าสองศูนย์นะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องกันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญานะพี่ๆค่ะจะเป็นพิมพ์หน้ากากทองสวยๆแบบนี้นะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันไปเลยเนาะอ่ะพี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาสอบถามน้องได้นะคะสนใจถูกใจก็สามารถแจ้งเข้ามาแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องกันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะ รายการที่สามสิบจะเป็นพระล่วงหลังลางปืนนะพี่ๆค่ะนี่พระล่วงหลังลางปืนเนาะสวยๆแบบนี้นะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันเลยตรงปกทุกองค์ทุกรายการได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเป็นพระร่วงหลังลางปืนนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆขานี่พระสมเด็จสวยๆกันเลยนะลองรับชมและพิจารณากันดูได้จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามเนาะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆลองรับชมกันดูได้นะคะอ่ะสวยๆกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามจะเป็น เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆสวยๆแบบนี้นะสองร้อยทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆค่ะราคานี้นะน้องไม่ได้มาเปิดกันบ่อยๆนะสนใจถูกใจก็รีบกันเลยนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะจะเป็นพระล่วงหลังลางปืนเนาะ นี่นะคะ สวยๆกันไปเลยเนาะจะเป็นพระร่วงหลังรางปืนเปื่อยๆแบบนี้นะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะสวยๆกันไปเลย รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะจะเป็นพระสมเด็จ ปกโพเก้าใบนะพี่ๆนี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะจะเป็นปีสองห้าหนึ่งสามนะพี่ๆค่ะสวยๆกันเนาะลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญอาปาก้าลงยาสวยๆแบบนี้นะนี่ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงด้วยนะเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่ๆค่ะสวยๆกันไปเลยเนาะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บัวข้างนะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เนาะสวยๆกันนะพี่ๆค่ะเป็นปีสองห้าสองศูนย์นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้ไปให้กันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่ๆขานี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเนาะลองรับชมและพิจารณากันดูนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดเนาะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่ๆขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะนี่ด้านหลังก็จะประทับยันไว้แบบนี้ให้นะพี่ๆขาลองรับชมกันดูรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะจะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนาะนี่เหรียญสวยเหรียญคนเหรียญคมเหรียญชัดนะคะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงด้วยเนาะเป็น ปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่ๆขานี่สวยๆกันไปเลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดจะเป็น พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆแบบนี้ไปให้คือได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันไปเลยนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆค่ะนี่เหรียญสวยๆแบบนี้ลองรับชมและพิจารณากันดูได้ด้านหลังก็จะประทับยันไว้แบบนี้ให้ไปเลยเนาะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะนี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะสวยๆกันเลยนะพี่ๆคะสองร้อยมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะคะพี่ๆคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะพี่ๆคะนี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้ไปให้นะใต้ฐานก็จะมีรอยตัดด้วยนะคะพี่ๆคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็กราบขออภัยพี่ๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้าจะเป็น เหรียญ เหรียญมเหสวนนะพี่ๆนี่ลองรับชมกันดูนะ น่าจะเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่ๆค่ะนี่จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะน้องขออนุญาตไปรายการที่สี่สิบหกนะพี่ๆค่ะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามเนาะเป็นเหรียญอาปากานะจะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำใสๆสวยๆแบบนี้นะเป็นพศสองห้าสองหนึ่งนะพี่ๆค่ะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงเนาะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหกนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นาคปกสวยๆแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูได้นะนี่สวยๆกันไปเลยนะใต้ฐานเขาก็จะประมาณนี้นะพี่ๆค่ะอาจจะไม่มีรอยตัดให้เนาะนี่สวยๆกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบแปด จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นปีสองสี่หกหกนะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำหนาๆแบบนี้ไปให้ลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อสอบถามน้องกันได้นะสนใจยังไงก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องนิดนึงนะน้องขอคนที่ปิดจริงรับจริงเท่านั้นนะไม่สั่งเล่นนะพี่ๆค่ะส่งของให้แล้วช่วยรับของกันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าจะเป็น จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะจอบสวยๆแบบนี้นะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้ไปให้นะรายการนี้จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบนะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นพระเนื้อผงรุ่นจัมโบ้สวยๆแบบนี้นะพี่ๆขานี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้นะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานพร้อมห้อยสร้อยกันเลยนะนี่สวยๆกันไปเลยนะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะพี่ๆค่ะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการวันนี้ จะเปิดอยู่ที่สองร้อยทุกองค์ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีกห้าสิบนะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีกันไปเลยนะพี่ๆค่ะน้องฝากช่องทางการติดต่อของน้องไว้ด้วยนะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ พี่ๆสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เช่นเดียวกันนะพี่ๆค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะสำหรับวันนี้นะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ